คือได้ออกมากับพี่ก็คือถูกใจ เป็นไงล่ะ หนูโฟกัสแต่เรื่องงานค่ะ
เราโฟกัสแต่เรื่องงานค่ะ จริง
คุณแม่รับคิวหนูก่อนนะคะกำลังรีบไปค่ะ เอาดอกบัวมาด้วยค่ะ เอาเสื้อมาเปลี่ยนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนฮอลลี่แล้วนะคะจริงๆอ้าวไม่ได้พูดคำนี้นานมาก สวัสดีในรอบ สามสี่ เดือนนะคะ พวกเราก็ไม่ได้ vlog ชิวๆกันมานานมากๆแล้วนะ ไม่สิ ต้องบอกไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะ <laughs> วันนี้ฮอลลี่จะมาทำ vlog ชิวๆนะคะ ก็แล้วก็พิเศษมากวันนี้ เราจะไป vlog กับบุคคลที่พูดจริงๆว่ารู้จักกันมานานมากๆแล้ว แล้วก็มีหลายคนบอกให้เราทำคลิปด้วยกัน นานมากๆแล้ว แต่ว่าแบบแต่ว่าทั้งเวลาแล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่ทำให้เราไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันสักที ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง <laughs> เดี๋ยวเราจะมา vlog ชิวๆกับน้องพริกขิงนะคะ วันนี้จะพาน้องไปเที่ยว enjoy ตามใจน้องเลย แต่ก็คือได้คุยๆไปแล้วว่าน้องอะอยากจะไปแบบหากล่องสุ่มกันไปคาเฟ่อะไรแบบนี้ แล้วน้องก็คือป้ายยามากน้องแบบพี่ตัวนี้น่ารักมาก ก็เลย คือน้องเป็นแบบแพนด้าแล้วหน้าแบบน่ารักมากอะก็เลย เจอกัน จริงๆ เราบอกเราจะไม่เข้าวงการนี้นะ แต่ว่าแต่ว่าแป๊บนึงทุกคนอยู่นี่แป๊บนึงแป๊บนึง ทาดาอุ้ยน้องล้มทาดา น่ารักเนาะป่าก็เดี๋ยวเราไปกันแป๊บนึงขอเติมหน้าก่อนทำไมหน้าในนี้ดูซีดจัง ก็เดี๋ยวเรารีบแต่งหน้าให้เสร็จแล้วก็ ไปกัน วันนี้หน้ามาไม่ค่อยเต็มใจอีกแยะดูดิ อุ้ยอันนี้เป็นลิปที่คนถามถึงเยอะมากทากี่ทีคนก็ถามถึง ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่าเป็นลิปที่แบบดังมากๆจริงๆ เราก็ซื้อตามเขามา ทาดาอ่ะคุ้นหน้าคุ้นตาของกิโกมิลาโนนะคะ มันคือเออไม่เคยรู้เลยว่ามันชื่ออะไร Unlimited Double Touch สวยมากทากี่ทีคนก็ทักอะ อ่ะสวยแล้วสวยแล้วยัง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 รออีกด้าน นี่แต่นี้ก็ใกล้จะหมดแล้วซื้อมานานแล้ว มันก็จะแบบว้าวมาก vlog กินของ Holly หลาย ๆ คลิปอะก็คือแบบใช้กิโกะนะคะ เพราะว่ามันติดมาก อันนี้คือเบอร์ฮิตนะ ศูนย์หนึ่งสาม กดกันยากมาก เนี่ยมันแบบอืมน่ารักอะอันนี้ก็คือกดทันจาก TikTok Shop นะคะ อุ้ยทุกคนตั้งแต่ TikTok มี TikTok Shop ก็คือแบบ นี่คือสิง สิงอยู่ใน TikTok Shop อะชอบมากช่วงนี้คือแบบช้อปปิ้งแต่กับ TikTok Shop เลย ยิ่งตอนนี้เขามีแบรนด์ Crazy Deal คือแบบทุกคน สวรรค์อะเพราะแบบโอเคหนึ่งสินค้าแท้แน่นอนเราแบบวางใจไว้ใจได้อะมีแบรนด์ดังๆเต็มเลย และลดเยอะมาก ลดสูงสุดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกวัน แล้วยิ่งช่วงแคมเปญคือลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใครที่แบบเล็งดีๆ กดดีๆ อะไรเงี้ยก็คือ คุ้ม และที่สำคัญที่แบบสาวนักช็อปแบบเราแบบปลื้มส่งฟรีทุกวันค่ะ เข้าใจป้าพอเห็นเขาว่าส่งฟรีแล้วแบบ ใจฟูอะ <laughs> คือถูกต้องมากๆ TikTok Shop ทำถึงมากอ่าว่าเราก็ช็อปไปด้วยกันเลยเดี๋ยวจะสั่งแท่งใหม่นะคะ เพราะว่าอันนี้จะหมดแล้วก็เปิดไปที่ TikTok นะคะ เปิดแล้วออกไม่ค่อยได้นะ เอาดีๆ <laughs> สิงทั้งวัน แล้วก็กดไปที่ Shop นะ แล้วก็นี่จะเจอแบรนด์ Crazy Deal นะคะ แล้วก็เลื่อนดูสินค้าได้เลยหรือว่ากด Search เอาก็ได้นะ อย่างเราก็ กิโกะเนี่ยทุกคนเห็นราคาดีขนาดนี้จะบอกว่ายังมีโค้ดไว้ลดอีกนะ นี่นะคะใส่โค้ด ที ที Brand Crazy Deal ลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย คุ้มได้อีกเฮ้ยทุกคนไหนๆก็ป้ายยาละป้ายยางเลยนะป้า สนุกสนุกป้ายยาสนุก <laughs> คือทุกคนจะจำได้ใช่ไหมช่วงหนึ่ง Holly ชอบต่อขนตามากๆ จะบอกว่า Holly เลิกต่อแล้ว แล้วก็ใช้แค่มาสคาร่าซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบหุยคือขนตาเหมือนต่อมาเลยขนตาแบบ มาก อันนี้ใช้เป็นแท่งที่แบบสามสี่แล้วอะคือจริงๆทุกคนคือ Holly เป็นคนที่แบบไม่ค่อยซื้อของซ้ำขนาดนั้นเราก็ชอบแบบลองอะไรใหม่ๆใช่ไหมแต่ว่าแบบอันไหนที่เราซื้อซ้ำมันแปลว่าแบบมันดีจริงๆ แล้วเราก็กดมาได้ตอนเซลล์ใน TikTok Shop เช่นกันนะคะ ก็คือตัวนี้มาสคาร่าจาก Maybelline New York ค่ะ ไม่เคยรู้ว่ามันชื่ออะไร The Falsies เหรอ ชื่อน่ารักจัง The Falsies Lash Lift นะคะ นี่ จะบอกว่าใช้ไปเล่นสงกรานต์มาด้วยก็คืออยู่ครบไม่แพนด้าเลย ใครยังไม่ลองเปิดใจเปิดใจ ทั้งลิปทั้งมาสคาร่าเดี๋ยว Holly ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box กับในคอมเมนต์นะคะ ไปกดกันได้นะเผื่อสนใจป้ายยาขนาดนี้แล้วว่าเธอ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปหาน้องพริกขิงกันนะคะ เหมือนเป็นแบบวันหยุด happy happy เรามาที่สีลมเอชนะคะ ไม่เคยมาสีลมเอชเลยอะ แต่ว่าน้องบอกว่าน้องเจอกล่องสุ่มที่นี่ที่น้องชอบก็ได้เลย เออแล้วตลกมากทุกคนเราเรียกว่าเราเรียกน้องว่าน้องอะแต่จริงๆเราเกิดปีเดียวกัน ตลกปะคือ Holly เกิด สองพันสอง ใช่ไหมแล้วเรามีเพื่อนที่แบบ สองพันหนึ่ง สองพัน หนึ่งเก้าเก้าเก้า เพราะว่าเราเข้ามหาลัยเร็วเราก็จะเรียกเป็นเพื่อนกัน แต่ว่ากับน้องที่น้องเกิด ศูนย์สอง เหมือนกัน เรียกเป็นพี่น้อง <laughs> ตลกมากก็หลายคนก็สงสัยว่า Holly แก่กว่าพี่คิงหรออะไรอย่างงี้คือจะบอกว่าแก่เดือนละกันอะเรียกว่าแก่เดือนละกันค่ะ แต่ว่าตอนรู้จักกันอะเรารู้จักในฐานะแบบ เออเราเป็นพี่เขาเป็นน้องก็เลยเรียก ต่อมาเรื่อยๆ ใช่ ก็เลย feel แบบเป็นน้องสาวที่น่ารักของเราค่ะ เอ็นดูอ่ะน้องน่ารักมากจริงๆทุกคน มาแล้วค่ะจ้าดาวันนี้สวยมาก โอ้โหไหนอวดชุด
ปึ๊บปึ๊บอุ๊ย
จริงๆบอกกันว่าวันนี้ chill day chill จริงๆ เออ chill จริง chill ของเราอาจจะไม่เท่ากัน
ที่แรกที่เราจะไปก็คือ ไปจุ่มกล่องจุ่มเนี่ย
อ๋อเหรอเราเดินวนเหรอ
เราเดินวน
เน้นเน้นพูดเน้นเดินไม่เน้นไม่เน้นถูกทาง นี่ที่ใส่สีชมพูเพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าวันนี้เราจะไปไหว้พระแม่ลักษมีค่ะ
เน่ โดยอ่าได้เลย
พระแม่ต้องรักแน่นอนเพราะว่าหนู
นี่ ชมพูทั้งตัว
ชมพูทั้งตัว
น้องบอกว่าทั้ง
ทั้งภายในและภายนอก
ไม่กล้าพูด นี่จะเป็นกล่องสุ่มแรกในชีวิตพี่ที่พี่ซื้อเอง
จริงเหรอ
ใช่ใช่แบบยังไม่เคยซื้อกล่องสุ่มเองเลยสักอันอะ
เหมือนกันหนูก็ไม่ค่อย
ซื้อเองกล่องแรก
ซื้อเงิน เอ้ย ใช้เงินซื้อกล่องสุ่มซื้อเงินซื้อเงินเฉย
ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้ไงอันนี้น้องก็ยังไม่ได้ซื้อเองพี่ซื้อให้ตามใจน้องหนึ่งวันนะคะ
เฮ้ย เอาใจหนูหนึ่งวัน
ซึ่งบอกเรารู้จักกันมานานมากนะทุกคนแต่เราไม่เคยได้ทำคลิปด้วยกันงงมาก
นานมาก ถูกต้องค่ะ เราคือเราจองคิวกันไว้แบบนานมากๆเลย
ใช้คำว่าจองคิวข้ามปีข้ามผัดเขาเรียกอะไรทศวรรษปะ ทศวรรษได้เฮ้ยเกือบแล้วนะอีกนิดนึงอ่ะจริงๆก็เกือบจะทศวรรษแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ถึงแล้วนะคะ เรามากันถูกค่ะ อุ้ยไหนน้องแพนด้า
มาค่ะน้อง น้องอ่ะอยากได้น้องแพนด้ากดเหรอคะอย่างไรดีทุกคน ที่เราจะมาเอามัน
มันจะเป็นแบบตัวเล็กๆอ่ะ
ที่เราจะมาเอามันหมด
เป็นตุ๊กตาเล็ก
ถ้าน้องดิโอ้โหแต่ว่าไม่มีไม่เจอกล่องเลยอ่ะน่ารักอ่ะ นี่คือลังบอกว่าจะขับไปเซ็นทรัลเวิลด์ให้อ่ะเอ้ยจริงๆเดี๋ยวพี่ขับไปเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะ
ได้ เพราะว่าพวกเราไปอยู่แล้ว
ได้
คุยทำไมเขามีจุดแบบ secret ปะ
ให้น้องไปสุ่มเริ่มเริ่มเลยเอากล่องนั้นใช่ปะได้
ได้ค่ะ เอ้ยหนูว่าเราควรเอากล่องนี้
อ่ะเสี่ยงดวงค่ะกดหนึ่งกดสองค่ะทุกคนทันปะ
เฮ้ยแต่อันนี้หนักมากอ่ะ
กดหนึ่งกดสองทันไหมคะทุกคน
วันนี้พี่สาวคนสวยคนนี้เขาซื้อกล่องจุ่มให้เราค่ะ น่ารักมากอ่ะ
สแกน ใช่ปะ ว่านนท์เปิดไฟเพื่อความสวยอีกเออ
นี่ล่ะ
เนี่ย
ว้าว
แหมจึงจอดไม่ได้นะสวยไปก่อน ลูกพี่มองไม่เห็น เออสรุปแป๊บนึงนะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะถอยชนนี่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยแต่ถือว่าปีนี้เราเจอกันเยอะเจอกันบ่อยนะ
นี่คือนี่คือสิ่งที่อยากบอกคือทุกคนรู้ไหมว่าเราอ่ะคือรู้จักตั้งแต่แบบพี่สิบสามสิบสี่อ่ะ
ว้าว จริงตั้งแต่สมัยสกุชี่สลามอ่ะ
เออตั้งแต่แบบเด็กๆใช่ปะแล้วแบบคือเราได้เจอทีแบบปีปีละครั้งไม่ใช่นะสองปีสามปีครั้งหนึ่งแต่พอได้เจอครั้งหนึ่งปุ๊บได้เจอเรื่อยๆปีนี้ได้เจอกันเยอะมากชอบ
ถูก ถูกนี่แหละ
เลือกเลยเลือกเลย ซึ่งอันนี้อะไรคะดูเวอร์วังอลังการอยู่
อันนี้ เอ่อ honey jelly frappe ค่ะ
honey jelly ค่ะอันนี้เอ่อคาปูเฉยๆค่ะ ตื่นแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะของสุ่มกันค่ะ อยากได้ตัวไหนเล็งก่อนเล็งก่อนอยากได้ตัวไหน
หนูชอบหมูอยากได้หมู
ไหนอ่ะถ้าน้องอยากได้หมูก็ขอให้ได้หมู
แต่ตัวนี้ก็น่ารักแต่ว่าอันนี้มันคือตัวที่โชว์
เอออันนี้ก็น่ารักอุ้ยอุ้ยอันนี้แพนด้าเหรอแพนด้าน่ารักมาก
เป็นหน้าแดง
แพนด้าก็น่ารักพี่ว่าคุ้มน่ารักทุกตัวแต่ขอให้ได้หมูขอให้ได้หมู อุ้ย จริงตื่นเต้นอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
แพนด้าเหรอ
แพนด้าเหรอโอ้ ชอบแพนด้าแพนด้าเลยไม่อุตส่าห์อยากให้น้องได้หมูแต่พี่อะชอบแพนด้า ดูดิ
ทุกคนคือมันไม่ได้เบากล่องเก่งอะคือมันหนักอะ
น่ารักมาก อุ้ยมันห้อยได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมีได้มันเป็นเหมือนโมเดลอ่ะ
ห้อยไม่ได้หรออยากให้น้องห้อยได้อุ้ยแต่ว่ามันหนักอยู่นะ เอานึกว่าห้อยได้
ไม่งั้นก็คือไหลหักมาเลย
ลืมเพราะว่าน้องชอบพวงกุญแจไงพี่ก็อยากอ่ะพวกเราจิกสักกล่อง ชอบชอบ
ไปค่ะต่อไปเราไปเริ่ม section ต่อไปกันเลยดีกว่า
ไปค่ะทุกคน section ต่อไปกิจกรรมเราเยอะนะวันนี้อ่ะวันนี้เราตั้งใจจะมาเล่นวาดรูป
ต้อง ถูกต้อง
นี่เราเอาของมาพร้อมมากนะทุกคนดู ดู
ดู เป็นแบบว่าวาดรูปใช่ไหมคนละแค่ประมาณสักอ่ะสามสิบวิเราสลับกัน
สามสิบวิแล้วกันพวกเรา
สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ
คนละสี่รอบไหม ยาวไปปะสี่รอบ
หนูว่าห้าไหม
จนกว่ามันจะเป็น เออ
เอาจนกว่ามันจะเสร็จ
จนกว่ามันจะเสร็จแล้วกัน แต่ตีว่าห้าประมาณห้า
ได้
ไม่เห็นสีนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามโอ้ยแล้วก่อนเราจะหยิบสีหนึ่งอ่ะสีอยากได้สีชมพู โอ้ยหยิบสีก็เปลืองเวลาไปแล้วหนึ่งลูก อุ้ยเร็วมากบ้าจริงว่าได้ โทษนะ
คือ
ทำอะไรได้บ้าง พี่น้องเขาเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่า
มา เฮ้ยหรือว่าเราควรจะสี่สิบห้าวิป่ะสี่สิบวิอ่ะสี่สิบวิ
เออเผื่อเกือบเผื่อหยิบสีหน่อยอะไรเงี้ย
ถูกสี่สิบห้านะคะ เริ่ม
โอเค พี่ไม่กล้าแล้วนึง พี่อยากเติมอันนี้ให้ อยากเติมมงกุฎให้น้อง เอ้ยแรงมากเอาดี
คือไวมาก
เราเพิ่งทำได้แค่นี้เอง ได้
มาค่ะ
หนึ่งสองสามอ่ะเราก็ต้องมีตรงกลางไว้ทางนั้น
หนึ่งสองสาม
<laughs> ไปนึงตอนนี้น้องเหมือนโซฟา วาดหน้าหน้า
คือ คืออะไรอะ
เพิ่งวาดน้ำได้เสร็จอุ้ย เฮ้ยน่ารักคือพี่อยากวาดสงอยหวานให้น้อง นี่ <laughs> สงอยหวานให้น้อง
เพิ่งจะเติมได้เท่านี้
คือเพิ่งวาดปราสาทข้างหลังเอา
มาเอาอีกสักรอบโอเค
อีกสักรอบรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายค่ะ นี่เป็นไอซ์เบิร์กจริงๆเสร็จแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยววาดก้อนน้ำแข็งดีกว่าให้ดูแบบ มีคอนเทนต์วาดก้อนน้ำแข็ง ตาดา เสร็จแล้วค่ะพอเถอะพวกเรา <laughs> เฮ้ยน่ารัก
จริง
ใช่ น่ารักอ่ะ แล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ไปต่อค่ะที่เกสรเฮ้ยทันปะเกสรปิดเร็วมากปะอะไรทัน
ไปกันต่อ ทันทันทัน เราไว้ใจฝีมือการขับรถของพี่ฮอลลี่
ขอ <laughs> ไว้ใจป้าหลังจากที่นั่งมา
ที่สุดดีมากเมื่อกี้จอดได้ตรงมาก
หุยอยากอวดมากว่าจอดดีมากคืออย่างที่อย่างที่ Holly บอกตลอดว่าแบบไม่สามารถจอดฟุตบาทแบบจอดฟุตบาทไม่เป็นแต่อันนี้คือแบบตรงเป๊ะอะภูมิใจ
ถูกแล้วมันชิดมาก
มากโอ้คือภูมิใจมากเอ้ยมันก็ทำไมในกล้องดูเบี้ยวทุกคนมันไม่เบี้ยวจริงๆใช่ไหมบอกบอกเขาไป
ใช่ไม่เบี้ยวตรงมากเป็นเส้นขนานเลยอ่ะนี่นะคะเราก็กำลังจะไปต่อกันที่เกสรพลาซ่านะคะไปไหว้พระแม่
ใช่ไหม ใช่ค่ะเป็นทริปมูไปเรียบร้อยแล้ว
ลักษมีนะคะ
เตรียมสไลด์โชว์หรือยังพวกเรา เตรียม presentation หรือยังพวกเราอะ
Held down like a pick away. She just wanna come around, but I'm in the way.
ติดลิขสิทธิ์แล้วติดลิขสิทธิ์แล้ว
พาเราเที่ยวเยอะมาก happy ที่สุด
เป็นไงเป็นเฮ้ยไปจอดเซนเวิลด์เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องสุ่มอีก
เลิศ
เอาอีกยังไม่ได้ยังไม่ได้ที่น้องถูกใจไงเราต้องเอาให้ได้แบบที่น้องถูกใจน้องอ่ะเออ
เลิศ คือถูกใจอยู่แล้ว น่ารักมาก
นี่
คือได้ออกมากับพี่ก็คือถูกใจ
ได้อีก ได้อี
เป็นไงล่ะ
ไอพวกเราต้องอย่างเงี้ยแบบพรุ่งนี้ว่างไหมอันเนี้ยถึงจะได้เจอ ถ้าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบอีกสองอาทิตย์เจอไม่ได้ไม่ได้
ถูก ถ้าสมมติเรา plan กันไว้อะมันจะชอบมีอะไรให้มาแบบ
โอ้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะอุ้ยไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็เข้าใจพวกเราก็งานคนละอย่างเลยอืม
ใช่ คือพวกเราค่อนข้างที่จะงานแน่น
ใช่ค่ะเป็นแบบ working woman working woman นะคะจริงๆแล้ว อืมเนาะทุกคนโสดจีบได้
ชอบมาก หนูก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรักอะไรค่ะสนใจแต่เรื่องงานโฟกัสแต่เรื่องงาน
อ๋อเหรอ เมื่อเมื่อวานน้องบอกเลยว่าไปไหว้กันไหมคะพี่ เป็นคนชวนด้วยประเด็นก็เราไปของานไงไปของานอืม
หนู อืมหนูโฟกัสแต่เรื่องงานค่ะ
เราโฟกัสแต่เรื่องงานค่ะ จริงๆ แต่ว่าเตรียมสไลด์โชว์กันหมดแล้วนะคะ ทุกคนเตรียม presentation แล้วค่ะแม่คะ
ชอบมาก
เวอร์เวอร์ล้อเล่นนะทุกคนล้อเล่นนะพวกเราจริงๆพวกเราทำงานจริงๆมากเลยนะคือแบบล้อเล่นไป่งั้นอะแต่จริงๆคือแบบรู้สึกว่าพวกเราก็ทำงานกันสับอยู่นะที่ไม่ได้เจอกันคืองานจริงๆเนี่ยชอบพูดให้มันดูปลอม
จริง ใช คือเราทำงานหนักขนาดเนี้ย เราจะเอาเวลาไหนไปหาใครไม่มีนะคิะ
จร งไม่มีถ้าไม่คือความจริงมันคือเรื่องจริงแต่เราพูดสำเนียงที่แบบประชดอะ
ใช่แล้วคนก็จะไม่ค่อยเชื่อเรา
คือเราพูดสำเนียงประชดเว้ยคนก็แบบนี่คือ ตลกหรือเปล่าไม่คือเรื่องจริงแต่เราแค่ชอบสำเนียงแบบ
ใช
จริงเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครเชื่อเรา
่ ถูก เรา energy ล้นๆกันอยู่ละ
จริงทันไหม
เรากำลังรีบวิ่งค่ะอย่างนี้ก็คืออยากถอดรองเท้าวิ่งแล้ว
ทัน เรากำลังรีบไปค่ะ คุณแม่รับคิวหนูก่อนนะคะกำลังรีบไปค่ะเอาดอกบัวมาด้วยค่ะเอาเสื้อมาเปลี่ยนด้วยนะคะ
คือตอนนี้ก็คือเหมือน survival นะคะ กลัวไม่ทันเพราะตอนนี้ห้าโมงห้าสิบแล้ว วิ่งมานะคะ
สภาพ โอ้โห
ห้าโมงห้าสิบเอ็ด
ทันไหมอ่ะ
เขาปิดหกโมงแล้วก็รีบนะคะ
ใส่เสื้อรอแล้วใส่เสื้อรอแล้ว แปลงร่าง อุ้ยมาแล้ว เป็นสีสาวชมพูแล้วค่ะคุณแม่
ถูกต้อง เตรียมพาน
ที่ทันทันด้วยทุกคนทันด้วยขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
อุ้ย อืม อุ้ยน่ารักอ่ะ อืม complete ค่ะทุกคนเสร็จแล
เย้เรามาไห้ว้พระแม่ลักษมีทันนะคะ
ว ค่ะแม่ล็อกคิวเราแล้ว
ไม่เบย ตึ๊บ
หิวอ่ะหิวมากนะ ขออัปเดตว่าเมื่อกี้
สวัสดีค่ะกินอิ่มแล้ว
คือกินด้วยความแบบตั้งใจกินกันมาก แบบพวกเรานั่งเงียบกิน
พวกเราหิวมาก
คือเพิ่งรู้ตัวว่าหิวขนาดนี้อะคะ
พี่ออลลี่ชวนกินไอ้นี่ด้วยซ้ำอาซาอิ
เออจะกินอาซาอิเบาๆไงเพราะแบบเออก็ไม่ได้หิวอะไรนี่สรุปพอเนื้อเข้าปากโอ้เราหิว
โอ้นี่แหละสวรรค์
หัวตัดอะขออภัยความสูงเรามันไม่เท่ากันสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปป๊อปมานะคะ อย่างที่บอกว่าน้องบอกว่ายังไม่เคยมาของเซ็นทรัลเวิลด์เลย
เย้
ชอบมากเวลาคนบอกยังไม่เคยมาแล้วเรามากับเราอะแบบ
น้องคนนี้ทาปากแบบไล่เลยแบบสาวเกาหลีข้างในจะแบบเข้มแล้วออกมาก็จะแบบ
พี่สาวเกาหลีเกาใจฉันที่แบบชอบมากมันเป็นไดโนเสาร์คือนี่ชอบไดโนเสาร์มากแล้วแบบ Jurassic World อ่า คือคอลเลกชันที่แบบชอบมากแบบมันน่ารักมาก แต่ว่าโซดาค่ะจบจบ วิสามร้อยแปดสิบเองเหรอ
ถูกมากเลยนะแต่เขาเอาไปอัพจนแพงเนาะจนทำให้เรารู้สึกว่าของแบบ
อืมใช่พี่เจอแบบแพงอ่ะ เออ
ของพวกนี้
คือชอบอันนี้มาก คือปกติไม่คิดจะซื้อเลยแต่อันเนี้ยถ้าเจอคือคิดในใจว่าแบบอยากได้ <laughs> รู้สึกว่าแบบสุ่มอันไหนก็คุ้มแต่ว่า อืมน่ารักอ่ะเมื่อกี้ถามน้องว่าไม่มีตัวไหนถูกใจเลยเหรอเพราะเดินออกจากร้านแล้วน้องแบบออกไหมน้องแต่น้องตอนนี้น้องเจอแล้วตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
นี่ เพื่อนน้องอ่ะพี่ทำได้นะ เราคิวแล้วเราวิ่งวิ่งก็ไม่ได้เลย
เราโดนทับ
เราจะกลับแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าต้องหาของกินก่อนกลับสักนิดนึง
เราเพิ่งบอกว่าเราเพิ่งกินไป
แล้วบอกว่าบอกว่าอะไรนะอิ่มอิ่มแต่ก็ได้ได้ได้ ตอนแรกจะพาไปกินอาซาอิเพราะเราชอบกินอาซาอิกันมาก แต่ว่าน้องบอกว่ายังไม่เคยลองไอติมของโซริได้เลยได้
เคยกินแต่มาการองกับพี่วิน
แบบชอบมาก จึ้ง
เราไม่ได้กินขนมที่เราไปว่าเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะน่ารักอ่ะ นั่นคือขนมอะไรอ่ะ
ขนม ขนมลาดู
<laughs> สักอย่าง
หรือเปล่า
ไม่เคยได้ยิน เชียร์ใช่ไหมอ๋อจะเชียร์เราต้องไหว้ก่อนโอเค โอเค ได้กินหนึ่ง มา
แต่มันจะหวานมากๆเลยนะ
มันเหม็นเขียวอ่ะ
ไม่อย่างนี้แหละ
ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้อ่ะ
ก็กินได้หมดนะคะ
จริงเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> แม่ช่วยหนูด้วย ไม่อร่อย ไม่อร่อยอ่ะกินไม่ได้ผลงานอะไรให้ติดตามบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้นะคะก็เพิ่งถ่ายจบไปสองเรื่องก็คือเรื่อง อีโบกับไอ้ขวัญแล้วก็ใจซ่อนรักนะคะเป็นซีรีส์หญิงหญิงเรื่องแรกของทางช่องสาม
โอ้ย
ซึ่งออนเดือนนี้นะคะน่าจะวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนแล้วค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวรัตตีด้วยนะคะรัตตีก็เป็นคนน่ารักคนนึงค่ะไม่ใช่คนร้ายๆ
น่ารักจริงปะ เอาล่ะ เอาล่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกำลังเปิดกล้องนะคะ ชื่อเรื่องเขายังไม่ได้สรุปกันก็เป็นของอาหลองนะคะ เป็นของค่ายอาหลองค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
ตา
แล้วก็ฝาก ไอ จี ด้วยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้
เออ
ค่ะ ก็ขอฝากทุกช่องทางโซเชียลของหนูนะคะ
ได้เลยค่ะ
ฝาก YouTube ของพี่ Holly ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะกด subscribe นะคะทุกคน กดติดตามไว้นะคะ ลงปีละคลิป <laughs> ฝากกลับบ้าน เดี๋ยวพ่อตี
บ๊ายบายนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ หนูอยากทำ YouTube มากหนูไม่รู้จะทำอะไรดี
เปิดเลย งั้นฝากติดตามนะคะ ช่อง YouTube น้องในอนาคตมาแล้วค่ะ
กลัวคนไม่ดูอ่ะ
ดู พี่ดูคนเดียวก็ร้อยรอบละ
เพราะเดี๋ยวนี้ เจอกันค่ะ ใช่กำลังจะกลับบ้านนะคะ
เดี๋ยวไปส่งน้องถึงบ้านนะคะเผื่อคุณแม่คุณพ่อน้องดูอยู่จะบอกว่าหนูเอ่อจะพาน้องไปส่งถึงบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ไว้ใจหนูได้ ให้น้องออกมากับหนูอีกได้เรื่อยๆนะคะ หนูจะดูแลน้องอย่างดีค่ะ
ดีละดีละ
จุ๊มไว้ใจหนูได้นะคะ หนูเป็นเด็กดี หนูสวดมนต์ทุกคืนค่ะ หนูไม่เที่ยวนี่
ได้เหมือนกันเลยเหมือนหนูเลยถูกต้อง
เอ้ ยแต่จริงอะแน่นอนพวกเราชวนกันทำบุญเรื่อยๆเห็นไหม
จริงจริง
เออจริงนะ
จริง
เออไม่เคยได้ยินว่าที่เขาบอกว่าแบบ คนไม่มีแฟนคนมีบุญ
ถูก ใช่
แล้วก็ได้ยินต่อว่าหนูไม่ได้อยากมีบุญหนูอยากมีแฟน
คือเขาเรียกว่าอะไร คือเรามีบุญมากๆ คือเราจะยังไม่เจอแฟนตอนนี้ แต่เราจะเจอคนที่แบบปึ้งและดีแล้วแบบเพียบพร้อมเลย
แต่งเลย อู้สาธุค่ะ
ถูก
เกลียดอ่ะ vlog นี้คือขายตัวเองกันฉ่ำมากอยู่นะ พ่อแม่ทำงานแล้วหนึ่ง ไม่เราทำงานเอง
ถูก เราทำงาน
ไม่รอพ่อแม่แล้ว ไม่รอแม่แล้ว เกลียดอ่ะ โอเคไปแล้วทุกคน ขับรถแป๊บนึงนะคะ บาย น้องไปแล้วน้องไปแล้ว ฮัลโหลไปส่งน้องแล้วนะคะ ล่าสุดก็คือมารับคุณแม่ค่ะ นี่ขับรถให้ทุกคนบนโลกนี้ <laughs> อันนี้ก็คือรอคุณแม่อยู่นะคะ แล้วก็คือยังไงคะ เมื่อสาวนักช็อปอย่างเราไม่มีอะไรทำเราก็กดเข้า TikTok Shop <laughs> บอกแล้วเข้าแล้วออกไม่ได้ คือของในแอปนี้มันถูกมากแล้วคือเราไว้ใจได้ไงว่าเป็นของแท้อะก็เลยแบบ ล่าสุดก็คือเปิดเจอคลิป ทุกที่อ่ะแบบจริงๆ ทุกคลิปก็คือเจอ eye cream ของ Skintific นะคะ คือที่มันสั่นๆได้อ่ะ โดนป้ายยาหนักมากก็เลยปึ้ม กดสั่งค่ะ เดี๋ยวมาป้ายยาต่อถ้าดาเผื่อใครอยากลองเป็นเพื่อน Holly ลองไปด้วยกัน ก็กดที่ลิงก์ใน description box ได้นะคะ เพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่เลยนะคะ หรือจริงๆ แล้วเราควรนอนไม่ได้ซื้อ eye cream เราเราควรแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือนอนไม่ใช่ซื้อ eye cream แต่เราซื้อมาแล้วไม่เป็นไร <laughs> ก็จริงๆ เดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บนึงแล้วก็ ปิดคลิปได้ไหม ก็วันนี้ก็สนุกมากขอบคุณน้องพริกขิงที่มาเที่ยวเป็นเพื่อนพี่นะคะ แล้วก็คือได้ไปวัดแขกได้ไปไหว้พระแม่รัศมีก็คือแบบว่าจริง ๆ ก็กะจะไปแต่ก็ไม่ได้ไปสักทีก็คือน้องชวนปุ๊บได้เลย ได้เลิกแล้ว happy มาก ก็เดี๋ยวไปแล้วนะคะ ยังไงซีอุ้ยเราแบบหาจุดลงไม่ได้คือเหมือนแบบยังไม่อยากหยุดพูดอะทุกคนไอ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน แล้วที่สำคัญสำคัญที่สุดในโลกนี้เลย อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของ Holly Holland ด้วยนะคะทุกคน ว้าว ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเราต้องอะไรขนาดนี้ แต่ว่าเราไม่ได้พูดคำนี้มานานมากแล้ว แล้วก็จริงๆก็คิดถึงการพูดยาวๆแบบนี้เหมือนกันนะ คืออย่างที่บอกว่าเราย้ายไปทำคอนเทนต์ใน TikTok ใช่ไหมเราแบบเออเราก็ไม่ได้มีโอกาสมาพูดอะไรแบบเยอะขนาดนี้ใน TikTok มันก็ได้พูดนิดหน่อย หรือไม่ก็แบบพากย์เสียงเอาอะไรเงี้ย พอเราได้แบบ ว้าว พูดยาวขนาดนี้แล้วก็รู้สึกแบบว่ายังไงดีคิดถึงอยู่นะเอ้ยคิดถึงอยู่นะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าประมาณไหนนะ เดือนไหนนะ <laughs> เออกดติดตามไว้กันแล้วกันนะคะ กดกระดิ่งไว้จิ้มๆไปแล้วบ๊ายบาย